สวัสดีค่ะ วันนี้ปริ้นอยู่ที่บริษัท VST ECS ประเทศไทย ผู้นำด้านการจัดจำหน่ายสินค้าและโซลูชันด้านไอทีของไทย โดยในวันนี้ปริ้นมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ มานำเสนอแก่ท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือ Apple Watch จาก Apple ซึ่ง VST ECS ประเทศไทยของเราได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Apple Authorized Distributor อย่างเป็นทางการด้วยนะคะ หากพูดถึง Apple Watch แล้วทุกท่านจะนึกถึงอะไรคะ ก็คงนึกถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกายกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ Apple Watch เองสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้แก่ธุรกิจองค์กร จะเป็นยังไง เราตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำ Apple Watch ก่อนค่ะ Apple Watch ทุกรุ่นอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติที่จะช่วยให้ผู้ใช้ Active มีสุขภาพดี และต่อติดกับทุกเรื่องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อตรวจเช็คด้านสุขภาพ และติดตามการทำกิจกรรมต่างๆ การตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติ และการติดตามแคลอรี่ ไปจนถึงการแจ้งเตือนเกี่ยวกับหัวใจ อีกทั้งยังสามารถติดต่อกับเพื่อนๆ และครอบครัว หรือจะส่งข้อความและรับสายจากข้อมือก็ทำได้ง่าย ๆ ยิ่งกว่านั้นยังมี Watch OS 7 ซึ่งมาพร้อมคุณสมบัติอีกมากมาย ที่จะช่วยให้ผู้ใช้ Active และมีสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา ด้วยตัวเลือกประเภทการออกกำลังกายที่เพิ่มมากขึ้น และการติดตามการนอนหลับ Apple Watch แต่ละรุ่นก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการ เริ่มจาก Apple Watch Series 6 มาพร้อมฟีเจอร์แบบจัดเต็ม อาทิเช่น แอปวัดระดับออกซิเจนในเลือด แอป ECG ใช้ประมวลผลคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และมีจอภาพ Retina แบบติดตลอด มีขนาดใหญ่กว่า Series 3 ถึง 30% Apple Watch SE เหมาะกับท่านที่ชอบจอภาพใหญ่ ๆ ในราคาที่ประหยัดขึ้น เพราะขนาดจอใหญ่เท่ากับ Apple Watch Series 6 สามารถตรวจจับการล้ม และมีมาตรวัดความสูงแบบทำงานตลอด Apple Watch Series 3 เป็นรุ่นที่ราคาประหยัดที่สุด แต่ยังคงความเหมาะกับท่านที่รักสุขภาพ คุณสมบัติสำคัญด้านฟิตเนสที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมากในราคาย่อมเยา แล้ว Apple Watch มีประโยชน์กับพนักงานองค์กรอย่างไร เราตามมาดูคุณสมบัติอันน่าสนใจไปพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ โดยเริ่มจากด้านฟิตเนส Health แล้วก็ Productivity ค่ะ เราจะเริ่มจากฟิตเนสหรือการออกกำลังกายกันก่อนเลยนะคะ ด้วย Apple Watch องค์กรสามารถช่วยให้พนักงานมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ โดยการสนับสนุนให้พวกเขาเคลื่อนไหวออกกำลังกาย และยืนเพื่อสุขภาพ เพราะ Apple Watch จะติดตามทุกครั้งที่ท่านขยับ โดยจะมีวงแหวนกิจกรรมที่แสดงกิจกรรมในแต่ละวันของท่าน โดยที่เป้าหมายของท่านคือการปิดวงแหวนให้ได้ในทุกวันนั่นเอง ท่านสามารถแชร์วงแหวนกิจกรรมกับเพื่อนร่วมงาน และทำให้เกิดการกระตุ้นระหว่างกลุ่มเพื่อนได้ โดยการส่งคำให้กำลังใจ หรือคำท้าแข่งเพื่อกระชับมิตรระหว่างแผนกก็ยังได้ อีกทั้งยังช่วยให้พนักงานของคุณสนุกกับการออกกำลังกาย โดยตัวเลือกการออกกำลังกายตั้งแต่การวิ่ง และการขี่จักรยาน ไปจนถึงการออกกำลังกายแบบเข้มข้นสลับช้าเร็ว Apple Watch ก็จะติดตามการออกกำลังกายทุกรูปแบบที่ผู้ใช้ชื่นชอบ พร้อมแสดงค่าวัดต่างๆ ที่ท่านอยากเห็นมากที่สุด มาดูในส่วนของ Health หรือสุขภาพกันบ้างนะคะ Apple Watch จะช่วยให้พนักงานของท่านสามารถเช็คข้อมูลสุขภาพเชิงลึกของตัวเองได้ รวมถึงยังมีแอปที่ช่วยให้ท่านโฟกัสกับสุขภาพ และความแข็งแรงสมบูรณ์โดยรวมได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามรอบการมีประจำเดือน ปกป้องการได้ยินของคุณจากเสียงดัง และการทำสมาธิ จัดการกับความเครียด ตรวจเช็คการนอนหลับ ซึ่งจะทำให้พนักงานในองค์กร รักษาสุขภาพกายและใจ ให้แข็งแรงพร้อมสำหรับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ นอกไปจากเรื่องของสุขภาพและการออกกำลังกายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพนักงานในองค์กรคือการทำงานค่ะ Apple Watch เป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้พนักงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยฟังก์ชันส่งข้อความ โทรออก โดยไม่ต้องมีโทรศัพท์อยู่กับตัว และไม่พลาดการแจ้งเตือนต่างๆ ที่สำคัญหรือเร่งด่วน ทำให้ท่านพร้อมสำหรับการทำงาน และการติดต่อในทุกที่ทุกเวลา Apple Watch สามารถทำสิ่งที่อุปกรณ์อื่นๆของท่านทำไม่ได้ เพราะนี่คืออุปกรณ์ที่อยู่บนข้อมือทุกครั้งที่สวมใส่ ก็เหมือนมีคู่หูด้านสุขภาพอยู่ข้างตัว และตัวช่วยเรื่องความสะดวกในการทำงานอยู่เสมอ Apple Watch ยังสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Apple อื่นๆ และส่งเสริมกันได้เป็นอย่างดี มีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากมาย และมีหลายรุ่นให้ได้เลือกสรรได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการใช้งานค่ะ นอกจากนี้ Apple ยังมีอุปกรณ์อื่น ๆ อีก เช่น Mac iPad และ iPhone ที่เข้ามาช่วยให้การทำงานของท่าน และการทำงานร่วมกันลื่นไหลต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มาลองสร้างประสบการณ์การทำงานที่ดียิ่งขึ้น ด้วยอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงจาก Apple กันดูสิคะ หากท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ของ Apple สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ pmapple@vstec.co.th หรือโทร 020329999 ทีมงาน VST ECS ประเทศไทย พร้อมยินดีให้บริการค่ะ